สบายดีพี่น้องสบายดีตอนแรงๆเดินทางมาฮอดแล้วพี่น้องฮอดเมืองพีนแหละฮอดบ้านบ่าวเป้พี่น้องมาด้วยความอีลากอีเรือเพื่อสิฮอดก็เมื่อยไปหลายเติบเอาเพิ่นมาพ้อกันเพิ่นมาพ้อกันเอากอดกันไหมให้เบิ่งแหน่โอ้ยมาฮอดแล้วพี่น้องมาฮอดแล้ว
เอากอดนะไหม
เมียน้อยอยากขโมยซีนแล้วพี่น้อง
เออประตูบ่มาปฏิเอาลงหมดกันเนาะ
เอ อ นี่คือเฮือนของบ่าวเป้เนาะแฟนเจอำมรากากีเพิ่นพี่น้องเพื่อสิฮอดสิถึงเจเจเพิ่นก็มาด้วยความหิวเนาะแวะกินข้าวอยู่เซโน
ไหนไม่ให้กระเต็ก
แล้วก็มาฮอดพี่ก็จนค่ำค่ำเติบจังฮอด
ได้สืบเสียงสองก็สิกามาเดียว
จนค่ำเป็นอะไรหิวบ่
หิวหิวมาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินข้าว
เออ
น้องสบายดีพี่น้อง
สบาย
มาฮอดแล้ว
น้ำข้าวปุ้นเลิศ
ดีจ้าพี่น้องจ้า
พวกเรา
สบายดีเอ้า
หัวกระปุ้นมาต้อนรับค่ะพี่น้องเอ้ย
พี่น้องจ้ามาเบิ่งน้ำข้าวปุ้น
ย่างกระปุ้นน่ะแซ่บแซ่บแซ่บน้ำกระปุ้นน่ะ
เลิศ
เออแม่บ่เป็นเฮ็ดน้ำกระปุ้นรอถ่าเนาะ
แซ่บแซ่บ
ตีนไก่แล้วก็มีลูกซีน
ฟ้า
บ่ได้แซ่บดอกอันย่องเอา
คุณ ป๊า
นั่นจะว่า
ด
เลิศ
<laughs> จังซั่น
เลิศเลิศเลิศ
แซ่บอ
มีแต่ตีน
จะมายั่วยวด
หลี
ไก่ใหญ่ๆเลยพี่น้องจ้า
ตีนกระตีนใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย เจ๊เจี๊ยบกินจักจิบจักจับ <laughs> จักจับ
จับเนื่องเขากระดูกจับ
พี่น้อง สูตรเด็ด
แซ่บน้ำข้าวปุ้นยำครับ
นี่นะ
เออ
แซ่บ
เออ
บ่เคยกินดอกกระเจียวมันแซ่บบ้านเฮามีแต่หนึ่งเนาะ
อันนี้เพิ่นเฮ็ดแนวใด
ไอ้ข้าวเจ้า บูใส่เกลือเป็นนัว
พระเจ้าต้ม
เอ
ลองมึงเด้อพี่น้องแซ่บ
อ สูตรดอกกระเจียวเพิ่นมีสูตรได้สูตรอาหาร
บ้านเฮามีแต่หนึ่งเนาะ
นี่คือแม่บ่าวเป้พี่น้องสบายดี <laughs> มื้ออื่นก็คือผูกแขนแม่บ่าวเป้หั่นแหละหลักๆก็มางานผูกแขนเพิ่น
เออเลิศเลยนะข้าวปุ้นเขาบอกน้ำข้าวปุ้นเลิศเลิศ ผมก็อยากกินเยอะ
อืมรับแขกรับคนส่วนนี้ตอนนี้เอาเจ๊อำลาไปไสนี่คือบ่เห็น
มาเด้อมาเด้อ ไปซื้อของบ่
ขออนุญาตกินก่อนนะคะคุณแม่
ไปซื้อของ
อามาลาไปซื้อของกับป้าเป้อยู่ตลาด
อืมอำมาลาไปซื้อของอยู่พี่น้องทางนี้ก็กินถ่าแม่บ่าวเป้ต้อนรับอย่างดีน้ำกระปุ้นเฮ็ดอะไรก่อน
แซ่บจ้ะ
หนึ่งผักกระเจียวเฮ็ดอะไรก็สูตรแนวใดก็
ตั้งแต่
เอาไปกินกัน
เกิด
เอ็ดแนวเลยทางทางนี้นะเขาเอ็ดแนวเลยเขาต้มบ่หรือเอ็ดแนวเลย
ต้มแม่นี่แหละต้ม
อืมเจ้าร้อยว่าแซ่บแห้งว่ามีสูตรใหม่ว่ะ
แซ่บบ้านเฮามีแต่หนึ่งแบบธรรมดาเด้แต่ข้าเจ้าจะเกิดเป็นนัวค่ะ
ครับผมเคยหนึ่งถุง
เออบ่เคยแบบ
จะปรุงเครื่องเลย
ปูหั่นนะเนาะ
แล้วก็จับก่อนเลยใช่ไหม
อืม
นั่น
ดอกกระเจียวคือมีรสชาติ
เออ
คือแซ่บ
แซ่บพี่น้องแซ่บมันนัวเนาะ
มันนัว
บ้านเฮาเลยหนึ่งแล้วกินเลยเขาเจ้าหนึ่งแล้วเขา
เรียกว่าแซ่บดอกกระเจียวคือแซ่บใช่ไหม
ได้กะปิเด้อ
ปรุง
มาแล้ว
หลักๆก็คือต้องปรุงหั่นแหละ
แม่
ขอบคุณค่ะ
คือกับสมผักอันนี้ทางเหนือเขาเขาส้มคั้นแล้วแล้วเขามาปรุง
พี่น้องจ้าข้าวปุ้นทางลาวนี่เราต้องการหมักเพชรจ้ำกะปิ
มาเด้อค่ะ
นี่ล่ะพี่น้อง
เป็นเอกลักษณ์กินเฟือหรือว่าข้าวปุ้นแม่
เดี๋ยวให้เจพอลากินโชว์ให้เบิ่งเนาะ
แม่นางมัก
พี่ก็เป็นตาแซ่บอยู่นะ
เออสูง
กินก็กินมื้อเดียวนะพี่น้องเนาะ
กินกับไปให้คนกินโชว์ให้คนพิการกินโชว์โอ้ยพูดให้เท่ากินโชว์นั่น
อืม เอา เอาบ่ให้เจเจ็บกินโชว์ก็ได้จ้ะเอา
โอเค
มื้อนี้เพิ่นมาในสุดโกโกวาพุ่นเด้อพี่น้อง
สาวโกโกวากินโชว์
สุดโกโกวาที่หนูอยากได้สุดโกโกวาที่หนูอยากใส่
แซ่บบ่เป็นอะไรน้ำกระปุ้นอันเมืองพีน
ครับ
เข็ม
แซ่บคือทางอันไทยใต้เฮาบ่
แซ่บกว่าครับ
คือกันบ่แซ่บกว่าพุ่นนะ
แซ่บบ่พี่น้อง เลิศนะ
เจเจี๊ยบยืนยันว่าแซ่บกว่าพี่น้อง
แซ่บแซ่บ
แซ่บดี
น้ำกระปุ้นรสพี่น้องสมกันอยากเลย
อืม คันว่าแซ่บก็
นางมาหอดนางทำมาเปรี้ยวกับปุ้นมาเปรี้ยว
กินมันหลายๆเด้อกินจักหาจับนี่มื้อแลงมันจังบ่ได้เปลือง
นางเป็นคนถามก่อนว่านางอยากกินข้าวปุ้น
อืม
มาเปรี้ยวเออเดี๋ยวแป๊บนึงกำลังเฮ็ดกันวะ
อืม โอ้ก็เป็นตาแซ่บเลยได้สีสันหน้าตาก็เป็นตาแซ่บแฮงน้ำปลาบ่หรือน้ำไก่หรือน้ำปลาดุก
ถ้าพี่ไปบอกว่าได้กับปุ้น
น้ำปลา
น้ำปลาพี่น้องมีปิ้งไก่ปิ้งไก่นี่ก็แม่นอัน
ปลาดุก
เจอำมาลาเพิ่นซื้อมาฝากอันบ่าวเป้ก็เจเจี๊ยบเป็นคนดีกินเนาะ
อืม น้ำบกินปลาดุกเฮ้ยได้กินก่อนค่ะ
ได้แยกซองน้ำบ่น้ำกระปุ้นก็
เออ
นางยันเดี๋ยวพวกเขาเป๋ น้องยันจะทัวหนาคือปลาดุกนะวะ
<laughs> ยังยังมีสิทธิ์เลือกอยู่บ่
มาเด้อแซ่บเด้อค่ะ
มาเด้อค่ะ
อืม มันจะร้อยก็บ่กิน
เรายันอ้วนคือ
ย่านอ้วนพี่น้องย่านอ้วนคนบาง
คือหน้า
ยังอิ่มอยู่เพราะว่าแม่กินข้าวอยู่เชโน่นี่แม่กิน
คนย่านอ้วน เป็นยังอิ่มปิ้งไก่เซโน
เดี๋ยวมาซื้อมาพร้อมปีหนึ่ง
จะไหนจับหนึ่งนะคะ
<laughs> นะเติมอีกแล้วพี่น้องเติมอีกแล้ว
ตื้มเลยค่ะ
บ่แม่นเจ้าถือพาบ่กินหลายแท้ หืมนึกว่าแนวใด
กินเพื่อลูกในท้องเฮ้ย
ใส่สูทนี่บ่แม่นกบเกลื่อนบ่นี่เนี่ยปิดบังบ่
ท้องมาเจ็ดปีบ่คลอดตายจักเทื่อ
บ่ค่อยค่อย
เออรสสะสมเข้าอยู่นั่นแหละ
แต่ก็คอดอยู่แล้วเมื่อเช้านะเฮ้ย
บอก
อืม
คอแล้วก็ตายบ่
คอดบรรยากาศบริยังเอื้อ
เธอเธอยังไม่ได้อยู่กรรมคือฉัน อยู่กรรมลูกลูกพ่ออยากห้องพ่ออยากหาย
โอ้ยเนาะไปตาละตาอีตนอยู่กรรมก็อยู่สามมื้อหนึ่งเจ็บพอลากะ
โดดออกมาอีก
สมาอยู่หน่อยแต่ปกติเขาอยู่เก้ามื้อสิบห้ามื้อ
โอ้ยนางสิกลับมาอยู่ไหม
มันบ่แม่นลูกคนแรกที่นี่จังอยู่หน่อยนี่
ผมเป็นผู้ไทยว่าผู้ไทยจะสามเจ็ด
เออ
แม่นอยู่ว่าแถวนี้ แถวใต้เขาว่าผู้ไทยสามเจ็ด
อยู่ แถวเฮานี่อยู่กรรมจักมื้อแม่
เอ็ด
ลาวกับเป็ด
ผู้ไทยอยู่กรรมจักมื้อ ฮีดซุมเจ้าฮะ
เพราะนั้นได้ม้อยผู้ไปไทยนั้นช่องมือแม่นะก็ให้ผักคุมที่นี่เพลงนี้
โอ้สองมือนึง
เอาคืออยู่หน่อยแต่อยู่สองมื้อ
แล้วก็วันนี้นะพ่อนั้นตุ้มเว้น
ผู้ไทยทั้งบ้านข่อยทั้งใต้น่ะสามเจ็ดผู้ใดสามเจ็ดเอ็ดผู้ใดเอ็ดมือผู้ใด
สื่อง่ายๆแล้วก็ตุ้มม้อยของเว้น
เอออยู่สองมื้อทางนี้แห่งก็อยู่หน่อยพี่น้อง
เงินก็ตามแหละพอว่ามันจะอยู่
หมอกบ่หรือควันหยังน่ะ
พันเข้านั่น
จบเนาะ
ทาน
เขาเผาถ่านอยู่หั่นเขาเผาถ่านขายทางพุ่นน่ะ
มันมีโรงงานบ่
กระเป๋าถ่านขายเนี่ย
บ่มันเขาเผาแน่น่ะเด้เขาเผาถ่าน
ถ่านเป็นราคา สอบน้อยๆ
เขาคง
เจ้านี้เขานิยมเผาถ่านขาย
เขาส่งไปเวียดนามแถวนี้นะเขาเผาถ่านส่งไปเวียดนามเป็นรถเป็นรถ
มันใกล้เวียดเนาะเพราะว่าทางมันไปเวียด
แม่น จากเมืองพีนไปหาชายแดนก็บ่ได้ไกลเนาะ
กิโลจักกิโลเจ๊
เขาไม่เป็นถ่านสอบใหญ่คือเฮาได้
ประมาณประมาณแปดสิบกิโลนี่ก็ฮอดแล้วพี่น้อง
สอบเม็ดน้อย
สิฮอดชายแดนลาวเวียดนามแล้ว
สอบที่มาเลย
จนได้เห็นดอกเตาหนึ่งเงินเป็นล้านสองล้าน
สอบที่มาเลย
บ้านบ่าวเป้พี่น้องเขากำลังเกี่ยมงาน
สั่นน้อย สังเกตเอาขับรถมาเราเห็นน่ะสั่นน้อย
ก็จะมีหลานๆของบ่าวเป้เนาะเงินเพิ่นก็ หลังใหญ่พี่น้องหลังใหญ่หลังเต
ไอ้
บ้านแถวนี้ก็จะเป็นอันผู้ไทยเฮาเนาะลาวลุ่มเป็นชนเผ่าผู้ไทยจะเว้าสำเนียงคือเบาเป้หั้นแหละเว้าผู้ไทย นี่คือสำเนียงทางอัน ย่าของอันบ่าวแก้วเองก็เป็นผู้ไทยคือกันเนาะ จะเป็นผู้ไทยคือกันย่าเฮาก็ผู้ไทย ผู้ไทยเว้าแบบซุมเจ้านี่แหละหากเฮาเว้าบ่บ่ บ่ค่อยเป็นเท่าใด
สะดวกเลย
มีแต่ไปนำย่าแล้วก็เว้าอยู่หากมันก็บ่ชัดเท่าใดเพราะ
ไปนะผู้ไทยมีโมนก็เลย
ก็ม่วนแหละนี่ฟังฟังง่ายกว่าทางอันผู้ไทยนาหว้านาพองใด
มีไทยเจ็บ
ทางนั้นเขาจะเว้าไวกว่า
กัน
ได้แล้ว
แม่ก็ยังว่าว่า
แต่น่าเป็นผู้ชายสั่นเนาะ
เออผู้ไทยทางนั้นเว้าไวฟังยากคือแถวนี้ยังว่าเว้าสำเนียงช้าๆแล้วมันฟังเข้าใจง่าย
แม่มันลายผู้ไทยนะ
มันปกติไปเลย
เออ
คัน
อันนี้อันนี้ผู้ไทยมาไทยเมืองวังที่ทางนี้
ผู้ไทยไอ้ผู้ไทย เคยไปปากสั้นผู้ไทยปากสั้นเป็นผู้ไทยย่อนะ
เออมันมีไทยเมืองวังผู้ไทย
เว้าแข็งขนาด
มันก็หลายหลายหลายผู้ไทยหั้นน่ะพี่น้อง
ลายผู้ไทย
เจ้าเจี๊ยบเจ้ากับผู้ไทยบ่
กระเทยสาวเจี๊ยบ
เอ้าผัวเพิ่นเว้าให้ เอาผัวบ่
เรา
ที่มาให้นอนนำเด้อมื้อแลง
นั่น มานำกันก็นอนนำกันแต่ว่า
เขาสินอนกับเอื้อยเขาอะ
เออเอื้อยเขาก็มาเฝ้าน้องเขาอยู่
ขละทางอำมราทางลานทรายผมเด้อ
เจ้าพะสิอยาก เจ้าปะถือศีลหยังอยากนอนนำน้องเขา
เป๊ะแล้วแม่เท่าแม่คือเป๊ะนะกับเป๊ะแล้วเท่า
เออ
เป๊ะแล้วก็กับน้องผู้ลอยนั่น
โอ้
พ่อนะก็มาเบิ้งโออยู่บ้าน
โดย
แม่ไปอยู่บ้านปลาไผ่นั่นสามคืน คืนที่สี่แล้วก็โทรเอาพ่อไปเอา
เออ
เออ
ไปเอาแล้วก็มาแรกพุทธไอ้เนี่ยพ่อนะเปิดตู้แม่ผูกว่าไปขุดอยู่พรเอาแล้วคือว่า
เออ
คือผู้จักว่าพ่อแต่เมื่อแม่ไปฮอดนั่นเพิ่นว่าว่าเออแม่
เออ
เคยอยู่บ้านพ่อนลูกว่ะแม่ออกเอ้ยว่าเคยอยู่ดนดนเนาะแม่ออกไม่เคยอยู่แล้วไม่เคยไปที่เหลือคือว่า เคยอยู่แต่หนา
อืม
อืม
อืมแม่บ่เปแม่บ่เป้เล่า
ทำแม่นะเป๊ะ
ยังไม่อยู่บ้าน
ให้ฟัง
นะก็ไม่
เลยแบบ
พี่น้อง
ได้มาทันอยู่ซ้ำ คืนนี้นี่นะ
เออ
อยู่กูนาพุ่นละ
ใส่หนักมันมันทำไปใส่
อันนี้ก็ดีแล้วก็อ้อเอฟทานอีก
ปกติ
อืม
เออเจ้าก็เฮ็ดถ่านขายคือกันบ่
เอ็ดทานให้แม่นะทางก๊อกน้ำอยู่หนา
ใส่หนา มัน
อืมแม่บ่เป้เพิ่นก็ เฮ็ดเผาถ่านขายพี่น้องขายอันส่งให้เวียดนามบ่หรือว่าส่งไทบ้านเขาซื้อเอา
เขามาซื้อให้บ้านนั่นแหละ
เออเขามารับซื้อถึงที่
สอบอะไรแม่
ชอบหนึ่งคือกับสิบห้าสิบหกสิบเอ็ด
หาสิบหกแต่สอบน้อยๆนั่นไหนมันเป็นสอบใหญ่กว่าบ้านเฮาได้
โดย แม่นสอบเขียวน้อยๆนะพี่น้อง
เออสอบน้อยๆคันสั้นนั่นในบ้านเฮาน่ะสอบละร้อย
สอบละสิบหกพัน ก็ประมาณห้าสิบบาทเนาะ
หากแต่ที่บ้านเฮาน่ะเป็นถุงว่าแล้วล่ะกระทุง
ก็มันด้วยเขากะก็ใต้
ห้าสิบบาทหรือว่าสี่
สิบ
ตา
สิบกว่าบาทนี่แหละพี่น้อง
เห็นอยู่สอบน้อยๆหนึ่งสอบ
นั่นเป็นต้น
เฮาก็สิเผามาขายนำอยู่
อืม
อืมให้รักษาเขาคายสมัยเนาะ
แซ่บแฮงบ่ได้นี่คือบ่เว้าบ่จา
ผู้เด็กแล้วก็
แซ่บ
อืม
เอ็ดอยู่เดินหนึ่งเดือนช่องเธอ
ปิ้งไก่ แซ่บมัน
อืม
เอ้ประกันไทย
ปิ้งไก่ใช่ไหมเนาะ
โดย
อยู่ในสนั้น
ก็จะผู้ใดเกิดอุบัติเหตุ ยินบ่เป้ว่าผู้ใดรถล้มอิหยังเกาะแล้วบ่แม่นเนาะ
อืม
เว้าผิดแล้วพี่น้องผิดคน จำพอจัง
ไป
ชวนไปก็บ่อยากไปไส
นอนเลยนะ เบิ่งแม่
เป็นไงบ้างเนี่ย
อืม
มาแล้วพี่น้อง มาแล้วไปไสมาเนาะอา ผัวมาแล้วก็ผัวพาไปโลดพี่น้องจักพากันไปไสไปดนไปนาน
ไปหอดใจกับหัวยอง
พากันไปเฮ็ดไสหยังมา
บ่แจ้ง ไปเที่ยงนา
หันเด ผมหยึงผมหยองมาเนาะ ไปดึงไปซาวหยังเนาะ
เวลากระปุ่นแซ่บแซ่บ
อืม แซ่บแซ่บกระปุ้นอัน
แซ่บแบบพดโพบกบักแตงแซ่บแบบเวอร์เวอร์แซ่บโอ้ยคือแซ่บจะสู
หันเด เว้าแบบย่องเนาะ
ว่าพริกสามหน่วยละ
ซิมกระปุ้นน้ำแม่อันน้ำอันสีมือแม่เบาเป้ แม่นบ่ <laughs> สีมือชาวบ้านบ่เป้วะ เออ
เด็กห่านกับเลข
เออแต่บ้านนาขนอมมาเฮ็ด ถึงเจ้าได้ไปเลอไปเลาะตังโดนตังนานทางนี้เรากินอันกระปุ้นสาวเจี๊ยบกินหลายจับแล้ว
สามกะเลขทะเบียนรถต้นเนาะ
อิ่มบ่บัดนี้คือเฮ็ดซึ้งอยู่
เออ สามบา
อิ่ม
สามศูนย์
สามศูนย์ศูนย์เจ็ด
อันเด้สิเพิ่นพากันไปซื้อเครื่องซื้อของมาพี่น้อง
สามศูนย์ศูนย์เจ็ด
อ่ะเดี๋ยวสิกินข้าวก่อนพี่น้องกินกระปุ้นลองซิมกระปุ้นก่อนเด้อ
มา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 ค่ะพี่น้องเอ้ย
มาพี่น้องมากินน้ำกัน
แม่มานั่งน้ำกันแม่พี่
น้ำขับปุ้นแซ่บๆเลยนะ
ถ่ายให้เบิ่งส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวสิจึงโปรดติดตามตอนต่อไปพี่น้อง มื้ออื่นสิมีงาน
ก็กินข้าวก้อน
โดยสบายดี